อีจองแจเปิดบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัว แถมโปรไฟล์ไม่ธรรมดา โดยเขาเป็นถึง ซี อี โอ บริษัท Artist Company ที่มีนักแสดงชื่อดังในสังกัดหลายคน อีจองแจเปิดอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม หลังซีรีส์เรื่อง Squid Game โด่งดังไปทั่วโลก โดยโพสต์แรกของเขาเป็นรูปภาพพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า คุณทำแบบนี้ได้ยังไง ติด แฮชแท็ก อีจองแจ Squid Game เพียงไม่นานหลังจากที่เขาเปิดบัญชีอินสตาแกรม เขาก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่ง ล้านคน จากทั่วทุกมุมโลก โดยเขาใช้ชื่อบัญชีอินสตาแกรมว่า from underscore jj lee อีจองแจเป็นนักแสดงและนายแบบชาวเกาหลีใต้ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี พศสองพันห้าร้อยสิบห้า ปัจจุบันเขามีอายุ สี่สิบแปด ปี วุฒิปริญญาโทสาขาการละครและภาพยนตร์ จากมหาวิทยาลัยทงกุก เริ่มต้นเข้าวงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบ และค่อยๆรับงานแสดงในภายหลังนอกเหนือจากเรื่องการแสดงแล้ว เขายังเปิดร้านอาหารอิตาเลียนสุดหรูในกรุงโซล อย่างอินเมเล่ บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์โซลิม ซี แอนด์ ดี และเป็นเจ้าของธุรกิจอีกหลายอย่าง ร่วมกับเพื่อนนักแสดงที่สนิทที่สุดของเขาอย่างจองอูซอง ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พวกเขาทั้งสองคนได้ก่อตั้งค่ายบันเทิงเพื่อดูแลนักแสดง ในชื่อ Artist Company และตกลงเป็น ซี อี โอ ร่วมกัน ปัจจุบันมีนักแสดงชื่อดังในสังกัดหลายคนเช่น พัคโซดัม คิมเยวอน อีซม คิมจองกึน รวมถึงพวกเขาทั้งสองคนด้วย ในตอนแรกก็ไม่ค่อยรู้จักอีจองแจมากเท่าไหร่นัก คิดว่าเขาเป็นนักแสดงอย่างเดียว แต่พอขุดลึกลงไปก็พบว่าเขานั้นเป็นทั้งนายแบบนักแสดงและนักธุรกิจที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว